กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมฟิลฟิล PARINYA กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มจิมยังไงให้ได้เยอะให้ได้เร็วมากที่สุดนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้อีกนะครับผมนะและอย่างแรกนะครับในการฟาร์มจิมให้ได้เร็วที่สุดนั้นก็คือการทำภารกิจ daily หรือภารกิจรายวันนั่นเองนะครับนะก็จะมีภารกิจทางด้านขวานะครับผมนะก็จะมีการเคลียร์ quest อย่างเช่นว่าการเคลียร์ stage ให้ได้ 5 ครั้ง การเคลียร์ Adventure Stage ให้ได้ 5 ครั้ง การเคลียร์โหมด Trial 5 ครั้งนะครับ และก็การเคลียร์ Infinity ให้ได้ 10 ห้อง การ Play Multiplayer นะครับให้ได้ 10 ครั้ง แล้วก็ Finish ภารกิจรายวันให้ได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วเราจะได้ shard มาทั้งหมด 50 shard เลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ในการที่เราจะได้ shard มาเพิ่มเยอะๆนะครับ นั่นก็คือการทำ quest ตรงนี้นะครับ นี่ quest ตรงนี้นะครับ quest ตรงนี้นะครับเราก็จะทำตามนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันแรกนะครับก็คือการอัพ rank นะครับ ถ้าผมสามารถอัพ rank ตัวเองตรงนี้นะครับให้ได้ถึง 20 นะครับ ผมจะได้มา 200 shard เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็อันที่2นะครับก็คือการกำจัดศัตรูให้ได้ 175 นะครับ ก็ถ้าผมกำจัดศัตรูให้ได้ 175 ตัวนะครับ ผมก็จะได้มา 20 shard และอย่างต่อไปนะครับคือการเคลียร์ stage นะครับ ถ้าผมเคลียร์ stage ให้ได้ 35 stage เนี่ยผมจะได้มา 20 shard นั่นเองนะครับ และอย่างต่อไปนะครับคือการอัพเลเวลตัวละครนะครับ ถ้าผมอัพเลเวลตัวละครนะครับให้ได้เลเวล 40 อ่ะผมก็จะสามารถได้มา 20 shard นะครับ และอย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือการ evo ตัวละครนะครับ ถ้าผม evo ตัวละครให้ได้ทั้งหมด 15 ตัวนะครับ ผมก็จะได้มา 40 shard แล้วก็อย่างต่อไปอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการเคลียร์ stage Infinity นะครับ ถ้าผมเคลียร์ Infinity ให้ได้ 30 ห้องนะครับ ผมก็จะได้มา 40 shard นะครับ ก็ทำ quest ประมาณนี้นะครับ และอย่างต่อไปนะครับในการเพิ่ม shard ให้ได้เยอะๆ นั่นก็คือลงโหมด Infinity นะครับผม การลงโหมด Infinity นะครับ ในการที่เราลงห้องแต่ละห้องนะครับ เราก็จะได้ shard มาด้วยนะครับ อย่างเช่นเราผ่านห้องที่ 5 จนถึงห้องที่ 10 นะครับ เราจะได้ 2 shard และถ้าเราผ่านห้อง 15ถึง50 นะเราจะได้ 10 shard และถ้าเราผ่านห้อง 55ถึง90 นะครับ เราจะได้ทั้งหมด 14 shard นะครับ และถ้าเราผ่าน 95 บวกนะครับ 95 ห้องบวกบวกนะครับ ไปถึง 100 เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เราจะได้ 18 shard นะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีตัว buff นะครับ Defense Currency นะครับ ถ้าเรามี buff ตัวนี้ใส่ตัวละครนะครับ เราจะบวกโบนัสขึ้นไปนะครับ ก็จะอย่างเช่นว่าพอเราผ่านด่าน 5 ถึงด่าน 10 นะครับ เราจะบวกโบนัสนะครับเพิ่มไปอีก 2 นะครับ 15 ถึง 50 เราจะบวกโบนัสไปอีก 2 นะ อย่างเช่นสมมุตินะครับ เราผ่านด่าน 55 ถึง 90 นะครับ เรามี Defense Curry นะครับ เป็นโบนัสบวก 3 นะครับ เราจะเพิ่มไปเป็นจาก 14 เป็น 16 นะครับ แล้วก็ถ้าเราผ่าน 15บวกบวกนะครับแล้วถ้าเรามี Defense Curry Charge นะครับบวก3โบนัสนะครับจาก 18 เราจะเป็น 20 นะครับประมาณนี้นะครับและอย่างสุดท้ายนะครับในการฟาร์มจิมนะครับนั่นก็คือลง Medit Zone นะครับ Medit Zone ก็คือโหมดนั่งสมาธิอะครับผมก็เหมือนการนั่ง AFK ฟาร์มจิมนั่นแหละครับในการฟาร์มนะครับเราจะต้องรอประมาณแล้วเหมือนเราไปนั่งอ่ะเราเหมือนเข้าไปในโหมดนี้ครับรอประมาณ 48 วินาทีนะครับเราจะได้มาทั้งหมด 50 shard แบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ปล่อยมันนั่งรออยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะได้เงินนะครับสำหรับใครที่สาย AFK นะครับเราก็ปล่อยให้มัน AFK แบบนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับการวิธีการฟาร์มจิมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะเดี๋ยวถ้าผมมีวิธีดีๆมากกว่านี้นะครับผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ